ก็สวยแท
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาช่องไอวี่ทิว
้
Channel
รีวิวอะไรครับ
อันนี้ของหยิบ
มันคืออะไร
จะ เอามือบีบบีบบีบ
ไหนมาดูซิใกล้ๆซิ
นี่ นี่
ไกลเกิน
แม่ดู บีบจิบจิบจิบจ้า
อ๋อ มันคืออะไร ว้าว น่าสนุกจังเลย
ไปอันที่สอง
อ่า ไปต่อ มีอะไรอีก
เป็น
คืออะไร
หมักอะไร
แม่จะกินอันนี้
ทีละอันค่ะ
อันนี้ก่อนแกะกัน
ให้หนูแกะเอง
เออ ระวังมันแกะไม่สวยนะผิดด้านผิดด้านเราต้องดึงอันนี้ออก
ของพี่ทิวมีอะไรบ้างทิวซื้ออะไรมาบ้าง
ไม่ใช่ซื้อเยลลี่
วุ้นฮะตามหามากี่ครั้งแล้วนี่วุ้นกี่ร้านแล้ว เข้าเซเว่นกี่ครั้งแล้ว
วู้ สามครั้งเลย
ฮิวดู
เพิ่งมาเจอร้านนี้ใช่ไหม
หัวจะติด ร้านที่สี่
ฮิวดูนี่
อันนี้ก็หายาก
ฮิวดู
อ่ามา
ว้าว มันคืออะไร
ยาโคนไอติม
ไอติมเหรอคะ
แก
อย่าเพิ่งเอา
เดี๋ยวให้พี่ทิวช่วยค่ะลูก
อันนี้อันนี้อันนี้แกะอู้มีหลายสี
อืม
มีหลายสีมากเลยมีสีปันฟูก็มีไอวี่อยากได้สีปันฟูยูนิคอร์น
อืม เอ
ไอเธอจะเอาสีฟ้ามาดูกันไอเธอจะเอาสี
อันนี้หนูขอสีนี้
สีมันฟูตอนนี้ไอวี่เหยียบโคนไอศครีม
เหรอ
ไอวี่เหยียบโคนไอศครีมนะ
ไม่ได้กินแล้ว
อันนี้อันนี้อะไรจี
สีอะไร
สี
แม่นะไม่หนู
โม มามา
ให้พี่ทิวช่วยลูก
ไอเธอมาอาสีปันฟูเหรอ
ไม่หนูไม่
อันนี้อุ้ย
ไม่ไม่ชอบทำเป็นขี้ทำแบบเป็นแบบเหมือนขี้
เดือขา
เหมือนขี้เด็กน้อยเลยอะ
เดืออุ้ย น่าอร่อยจังเลยค่ะ
มีท็อปปิ้งก็มีนะพี่
อร่อย
อร่อยไหมคะ
ดีของไอวี่ใหญ่เป็นก้อนขี้เด็ก
อุ้ยน่ากินจังเลย น่ากินมากเลยค่ะ อาชิมดูอร่อยไหมคะ
เอาพี่อ่ะอ่ะชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำอันชิมก่อน
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
อ่ะอันนี้นะพี่อุ้ยเป็นสีฟ้า
มันอร่อย มันอร่อยมากเลย
เอาท็อปปิ้งใส่ด้วย
โอ้โห
<laughs>
ไปอันนี้
เปิด
มันหายากอันนี้
เออเหรอ
นี่อะไรมันขวดนม
ไอวี่มีอะไรบ้าง ของหนูมีอะไรบ้างคะ ขวดนมเด็ก หนูเป็นเบบีเหรอ กินแล้วต้องอะไร
แปรง
ฟ้า
ไอวี่ เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ค่ะ หนู
แต่ยากมันไม่ชอบ
กินแล้วต้องอะไร ต้อง
แปรงฟัน
แปรงฟันด้วยนะคะ เวลากินลูกอมเสร็จหรืออมยิ้มต่างๆ หนูต้องแปรงฟันด้วยค่ะ
อ่ะได้แล้ว เยลลี่
เยลลี่ อ๋อ อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นใช่ไหมคะ
ตอนนั้น อันนี้เซเว่นแต่
ของแท้ใช่ไหม
แต่ตอนที่อยู่ใกล้
ไหนเอาซองมันมาให้ดูหน่อย มันเป็นซองแบบไหน อันนี้เหรอคะ
ของลูกตามันจะเป็นเหมือนกันแต่มันไม่ได้เป็นสีนี้
อ๋อ อันนี้ อ่า
ตอนนั้นตอนที่แม่ทิพย์ไปรับและแม่ทิพย์พาจอดหลังโรงเรียนพี่ทิวเจอเยลลี่ลูกเพชร
เดี๋ยวคะ
มาแกะกัน
แบบนั้นมันของปลอมหรือเปล่า
ของกินได้อยู่ มันแกะไม่ได้ใช้ฟันแกะ
แต่อันนี้เราซื้อจากเซเว่นเลย ของแท้แน่นอนมีอย.ด้วยว้าย
โอ้ ระเบิด
ระเบิดใส่ปากเลย ไหนเอามาโชว์หน่อยมันเป็นยังไง
มันยังอยู่คิวเลย
เออ ดูไส้ข้างในสิ
ต้องกัดกัน แม่เหมือนน้ำผมเปรี้ยว
อ๋อ น้ำผึ้งเหรอ
แม่ฟั
สับปะรด
หน่อยครับ
งกดไลค์กดแชร์
แฮะฮะฮะ ให้เงยทิวกับไอวี่
ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย